นี้เราจะมา แนะนำให้รู้จักกับ <coughs> รถ ปีเตอร์บิลนะครับปีเตอร์บิลก็เป็นสไตล์ สไตล์แบบอเมริกัน หรือทางยุโรป ทางตะวันออกนะครับ ว่าเราดูว่า ลักษณะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดู นี่คือปีเตอร์บิลนะครับ เราเริ่มดูจากด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้าย ระบบไฟฟ้าประตูไฟฟ้า central lock นะครับ มีไล่ฝ้านะครับมีไล่ฝ้ากระจกมองข้างนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการปัดน้ำฝนนะครับ สำหรับสวิตช์ด้านล่างก็จะมีสวิตช์ปรับไฟ นะครับไฟ fog light นะครับไฟสปอตไลท์ไฟตัดหมอก ไฟ hazard นะครับส่วนตัวนี้จะเป็นตัวปรับโคมไฟนะครับ ไฟหรี่หรือว่าไฟสว่างในในหัวเก๋งนะครับ <coughs> ส่วนเกจวัด นะครับด้านซ้ายอันนี้จะเป็น oil pressure นะครับวัดแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ วัดแรงดันน้ำมันเครื่องส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิความร้อนเป็น coolant นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นวัดไฟนะครับวัดไฟชาร์จนะครับตอนนี้ไฟชาร์จอยู่ที่ประมาณ สิบสี่โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ไมล์วัดรอบเครื่องนะครับวัดรอบเครื่อง นี่ไมล์ความเร็วในความเร็วเนี่ยมันจะมีสองตัวนะครับตัวบนเนี่ยจะเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนตัวสี ส้มๆเนี่ยจะเป็นไมล์นะครับจะเป็นไมล์เกจวัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ อ่าตัวนี้อ่า เราจะเห็นว่ามีเลขหนึ่งในวง ในวงเล็บอยู่เป็นสัญลักษณ์ของเบรกนะครับอันนี้จะเป็นเกจวัดแรงดันลมอ่าแรงดันลมนี่จะเป็นปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับไม่เหมือนรถที่อยู่ในบ้านเรารถที่ใช้ในบ้านเราเนี่ยมันจะเป็นเป็นบาร์ นะครับอย่างน้อยก็อยู่ประมาณแปดถึงสิบบาร์แต่อันนี้จะเป็นปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับอันนี้จะเป็นเกจวัด วงจรลมเบรกหน้านะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวงจรลมเบรกหลังนะครับสำหรับตัว control ที่แผงหน้าปัดส่วนต่อมา ตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น อุณหภูมิความร้อนของน้ำมันน้ำมันเครื่อง นะครับ อุณหภูมิความร้อนน้ำมันเครื่องตัวนี้ก็จะเป็นตัว เกจวัดเทอร์โบนะครับ pressure หรือว่าแรงดันของเทอร์โบ ตัวนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิของน้ำมันเกียร์นะครับอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกจวัดความสกปรกของกรองอากาศหรือว่า air filter นะครับ ถ้าเกจตัวนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยนะครับแสดงว่ากรองอากาศเริ่มสกปรกแล้วก็ถอดออกไปล้าง นะครับ อันนี้ก็เป็นเกจไฟชาร์จนะครับไฟชาร์จถ้าเครื่องหมายตีมาทางบวกเนี่ยก็ไฟชาร์จมากกว่าที่เราใช้นะครับแต่ถ้าเข็มตีมาทางลบเนี่ยแสดงว่าเราใช้ไฟมากกว่าที่เราชาร์จได้นะครับที่ไดชาร์จชาร์จได้นะครับสมมติว่า ไดชาร์จ ชาร์จมาแปดสิบแอมป์แต่เราใช้ไฟไปร้อยแอมป์อย่างเงี้ยเข็มจะตีมาทางหมายลบนะครับ ต่อไปนะครับข้างบนจะเป็น พี ที โอ ตัวที่หนึ่งนะครับเป็น พี ที โอ ที่สองหรือว่า Power Take Off นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น Load Transfer นะครับหรือตัวยก ยกเพลาโบกี้ลิฟต์หลัง ส่วนนี้ก็จะเป็นโบกี้ล็อกสวิตช์ โบกี้ล็อกหรือว่าขับสองเพลานะครับส่วนนี้ก็จะเป็นสวิตช์ diff lock นะสวิตช์ diff lock นะครับ ต่อมา ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แอร์หลังนะครับแอร์ในห้องนอนข้างหลังนะครับเราจะเห็นว่าข้างหลังนี่จะมีห้องนอนมีแอร์ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแอร์หลังนะครับนี่สวิตช์แอร์สวิตช์ลมวนในหัวเก๋งนะครับ ที่ทำพัดลมแอร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็น cruise control นะครับเป็น cruise control นะครับ cruise control ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น สวิตช์ exhaust brake นะ exhaust brake จะมีสามระดับนะครับปรับระดับหนึ่งสองสามนะครับตัวนี้จะเป็น พัดลมเครื่องนะครับ พัดลมเครื่องนี่กรณีที่เราจอดรถไม่ได้วิ่งนะครับตัวนี้ก็ต้องเปิดเพื่อระบายความร้อนของห้องเครื่องนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ ถังน้ำมันนะครับถังน้ำมัน ถ้าเรา เปิดสวิตช์ตัวนี้ถ้าเกิดว่าน้ำมันจะใช้ทีเดียวสองถังนะครับเพราะรถคันนี้จะมีถังน้ำมันสองด้านนะครับด้านละหนึ่งพันลิตรเท่ากับรถคันนี้ใช้น้ำมันสองพันลิตรนะครับ ตัวนี้นี่ก็ไฟสปอตไลท์สองหลังนะครับไฟสปอตไลท์สองหลัง นะครับ สวิตช์ control ตัวนี้ก็จะเป็น parking brake นะครับเป็น parking brake นะครับสำหรับเกียร์เกียร์นี้จะเป็นระบบเกียร์ Fuller นะครับ Fuller ไป Eaton Fuller สิบ speed นะครับ สิบ speed low high นะครับ สิบ speed low high อันนี้ก็จะเป็น ด้านภายในโดยสารนะครับ สำหรับ อันนี้ก็จะเป็น ปีเตอร์บิลนะครับปีเตอร์บิล แบรนด์ของแคนาดานะครับ โอเค